เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ อัปเดตที่นี่ก่อนใครเลยสำหรับ Toyota Corolla Cross รุ่น หนึ่งจุดแปด นะคะ เครื่องยนต์เบนซินคันนี้เนี่ยเพิ่งเข้ามาคันแรกของเพชรยนต์เลย มีเป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่ให้พี่ๆนะคะ ในช่วงนี้ใครหารถที่ใช้งานรถปีใหม่ไมล์น้อยอยู่คันนี้นะคะ วิ่งใช้งานไปแค่ สามหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นค่ะ แถมราคาดีมากผ่อนเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ภายในด้านในเนี่ยตกแต่งใหม่หมดเลยสำหรับตัว Cross นะคะ ถือว่าเป็นรถ crossover ที่น่าใช้งานมากๆเลย ตัวเบาะสภาพสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็หน้าจอคอนโซลตรงกลาง ได้เป็นจอ สิบเอ็ด นิ้วไปพร้อมกับระบบ T-Connect มาแล้วนะคะ พวงมาลัย multifunction ครบครันค่ะ แล้วก็โครงสร้างเนี่ยการันตีแน่นอนไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ คันนี้เพชรยนต์รับเข้ามาขายคันแรกเลย พี่ๆท่านใดอยากเป็นเจ้าของหรือว่าสนใจหารถ Cross ไว้ใช้งานนะคะ สักคันอยู่ติดตามคลิปเต็มของมิกกี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมิกกี้พาไปดูแบบละเอียดละเอียดเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมกันในช่องของมิกกี้เช่นเคยนะคะ กลับมาอยู่ด้วยกันอีกแล้ว วันนี้วันคริสต์มาสนะคะ Merry Christmas พี่ๆทุกท่านด้วย special มากๆเลยสำหรับเพชรยนต์วันนี้นะคะ เราเอารถรุ่นใหม่ๆ มาเข้ามากันแล้วนะคะ ต้อนรับก่อนเข้าปีใหม่นะ ปี หกเจ็ด วันนี้ก็มาส่งท้ายปีกันกับตัวนี้เลยค่ะ Toyota Corolla Cross นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Sport เครื่องยนต์เบนซิน คันนี้เพิ่งเข้ามาคันแรกของเพชรยนต์เลย ต้องบอกเลยนะคะว่า special มากๆสำหรับคลิปนี้นะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ แค่สภาพตอนนี้ก็พร้อมตั้งขายแล้ว สวยแล้วนะคะ พี่ๆใครสนใจนะ หาตัว Cross อยู่รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลย เลขไมล์น้อยมากๆ แล้วผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้นะคะ สีเทาฟ้าแบบนี้ Celeste Grey Metallic นะคะ หาอยู่นะ แล้วก็หาของยากนะ เพราะตอนออกป้ายแดงเนี่ย รอรถนานมากๆเลยสำหรับตัว Cross นะคะ วันนี้มีมาเสิร์ฟให้พี่ๆถึงเพชรยนต์แล้วค่ะ แน่นอนว่าภายใต้แบรนด์เพชรยนต์นะการันตีคุณภาพได้แน่นอนค่ะ ใครสนใจอยู่นะ ติดต่อมาที่เบอร์มิกกี้ก่อนได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าอยากชมคลิปเต็มก็อยู่กันไปยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวมิกกี้พาชมรายละเอียดทุกจุดให้ครบถ้วนเลยสำหรับคันนี้นะคะ มาดูกันในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ ด้านหน้าเนี่ยตัวไฟด้านในพี่ๆจะเห็นไหมคะโลโก้ Cross เขามีอยู่เต็มไปหมดเลยแน่นอนว่าการันตีนะคะ ว่าเป็นของแท้ของเดิมตั้งแต่ออกจากป้ายแดงแน่นอน ไฟหน้าของเขาเนี่ยจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์กับไฟฮาโลเจนไป แล้วก็เป็นไฟ daytime นะคะ แบบฮาโลเจน built-in ไฟเลี้ยวไปในโคม พร้อมกับระบบไฟ Follow Me Home นะคะ มีมาให้แล้วด้วย กระจังหน้าด้านหน้าของตัว Corolla Cross หนึ่งจุดแปด เนี่ย ก็จะเป็นโฉมหน้าประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น All New ของ ทาง Toyota เองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Camry Altis นะคะ หรือว่าเป็น Yaris Ativ นะ โฉมหน้าตาเขาก็จะปรับเปลี่ยนกันไปใหม่หมดแล้ว อันนี้ก็คือเป็นโฉมนี้เลยนะคะ เห็นบนท้องถนนเยอะมากเพราะว่ายอดขายเขาถล่มทลายมากๆ อย่างที่บอกไปตอนป้ายแดงเนี่ยรอของนานมากๆเลยนะคะ ใครมองหาอยู่วันนี้มาให้ถึงที่แล้วค่ะ พี่ๆมั่นใจได้เลยเนี่ยโคมไฟหน้าไม่มีชำรุดนะคะ ไม่มีรอยแตกลายงาโคมไฟโปรเจคเตอร์อยู่ตรงนี้ แล้วก็แน่นอนว่ามีโลโก้ Toyota Corolla Cross อยู่ครบนะคะ ทุกจุดเลยสำหรับคันนี้เนี่ยเพิ่งเป็นคันแรกเลยนะคะ ของเพชรยนต์เราต้อนรับ Merry Christmas นะ ใครสนใจอยู่นะคะ รอช้าไม่ได้นะ คันนี้คันเดียวเลย เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ ตอนนี้มีคันเดียวนะคะ กระจกมองข้างเป็นกระจกปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็นไฟ แอล อี ดี แบบรมดำพิเศษไปนะ สีนี้เป็นสีเทาฟ้านะคะ สี signature ของเขาเหมือนกัน ตัวรุ่น หนึ่งจุดแปด เนี่ย เอาจริงๆนะคะ ดูก็คล้ายๆตัว Altis หนึ่งจุดแปด นะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นรถ crossover นะคะ ที่ทำมาให้ขนาดกระทัดรัดนะ แต่ว่าเป็นรถอเนกประสงค์ได้นะคะ ใครที่ขับขี่ต่างจังหวัดบ่อย หรือว่าขับขี่ในเมืองอยากได้รถใหญ่ไว้ขนของเยอะต้องการความกระฉับกระเฉงไม่ใหญ่เทอะทะจนเกินไปนะคะ อันนี้น้องรองของ Fortuner เลยค่ะ ใช้งานปรับเปลี่ยนได้เป็นรถอเนกประสงค์ที่น่ามีไว้ครอบครองมากๆเลย ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ ต่อเดือนยาวๆได้ แปดสิบสี่ งวดเลย ไม่ต้องไปรอป้ายแดงนานนะ วันนี้มีมาเสิร์ฟให้แล้วนะคะ ด้านหลังเนี่ยพี่ๆอาจจะสังเกตเห็นตรงนี้โลโก้ไฮบริดจริงๆเขาเป็นรุ่นเครื่องยนต์สันดาปนะคะ กินน้ำมันอย่างเดียวอันนี้เจ้าของเดิมไปติดมาเพิ่มความดูดีแค่นั้นค่ะ อันนี้ก็เป็นตัว หนึ่งจุดแปด เบนซินนะคะ ด้านหลังโลโก้ครบ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยไม่มีผิดรูปเลยนะคะ สภาพสมบูรณ์มากๆเลยสำหรับคันนี้นะ แล้วด้านหลังก็มีกล้องถอยพร้อมกับตัววัดระยะมาให้แล้ว อันนี้ก็คือติดตั้งมาตั้งแต่ออกจากโรงงานนั่นเอง ส่วนด้านบนนะคะ กระจกไร้ฝ้าติดมาให้แล้ว การปัดน้ำฝนใช้งานได้ปกติเลย โลโก้โตโยต้ามีอยู่ครบนะคะ ในกระจกทุกบานนะ พร้อมกับด้านบนที่เป็นวิทยุนะคะ แบบ shark fin เป็นครีบฉลามนั่นเอง แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดเลย ด้านหลังนะคะ ซ้ายขวาไฟเลี้ยว ไฟเปิด ไฟเบรกอะไรอย่างนี้เป็นไฟ แอล อี ดี หมดเลย นี่มาดูโครงสร้างกันต่อค่ะสำหรับใครที่กังวลเรื่องโครงสร้างนะคะ ภายใต้แบรนด์เพชรยนต์เราต้องย้ำอีกย้ำอีกทีหนึ่งเลยว่าประสบการณ์การขาย ยี่สิบสาม ปีเข้าปีที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะว่ามาที่เพชรยนต์นะคะ อุ่นใจแน่นอนในการออกรถยนต์มือสอง process การทำงานของเรานะคะ พิถีพิถันตั้งแต่เลือกรถเข้ามาตั้งขายเลยค่ะ นี่เลยโครงสร้างต่างๆนะคะ การันตีได้สปอตเม็ดอาร์คเนี่ยมีเรียงตัวสวย แล้วก็โครงสร้างไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะคะ ประตูฝาท้ายต่างๆ หัวน็อตนะคะ กล้าซูมให้ดูเลย อันนี้ก็คือก่อนปรับสภาพนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรถ่ายรูปรับรถเข้าใหม่มิกกี้จับมารีวิวให้พี่ๆดูก่อนใคร ที่นี่ที่แรกเลยค่ะในช่องของมิกค่า รถสวยมือสองนะคะ ใครสนใจนะเบอร์ด้านล่างนะคะ โทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ สอง หก สอง เก้า ห้า นะคะ มิกกี้รอ standby รับสายพี่ๆตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ ให้มิกกี้ได้ดูแลนะคะ แล้วก็มาออกรถที่เพชรยนต์ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ โครงสร้างเนี่ยให้ดูได้ทุกจุดเลย หัวน็อตไม่มีรอยขันรอยไขไฮไลท์ของเขานะคะ อยู่ที่เลขไมล์คันนี้ เลขไมล์จะว้าวยังไงเดี๋ยวพี่ๆอดใจรอสักครู่นะคะ ตอนนี้มาดูกันเรื่องโครงสร้างกันก่อนนะ นี่เลยเนี่ยสปอตเม็ดอาร์คนะคะ และรายละเอียดเส้นสันของตัวรถนะคะ ชัดเจนไม่มีบิดเบี้ยวคดงอเลย สปอตเม็ดอาร์คมีให้เห็นทุกจุดไฟท้าย ไฟเดิมตั้งแต่ออกจากป้ายแดงค่ะ มีโลโก้ไทยโคอิโตะอยู่ครบนะคะ การันตีความเป็นป้ายแดงของเขาอยู่ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย ห้องขนสัมภาระกว้างขวางมากๆเลยสำหรับตัว Toyota Corolla Cross นะคะ เบาะผู้โดยสารตอนหลังสามารถพับปรับลงไปได้นะคะ เป็นแบบพับปรับ หกสิบ สี่สิบ นะ เดี๋ยวมิกกี้สาธิตให้ดูแล้วตรงนี้ห้องผู้โดยสารนะคะ ห้องขนสัมภาระด้านหลังค่ะ ขออภัย ขนของได้จุใจมากๆเลยกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ๆ นะคะ ได้สองใบพร้อมกับตรงนี้เป็นตัวนะคะที่ปิดเอาไว้วางของได้อีกชั้นหนึ่งตรงนี้นี่เลย เนี่ยปรับของเดี๋ยวขออภัยนะคะนี่มือเดียวอาจจะลำบากไปนะ นี่ เก็บของได้แบบนี้นะคะ กั้นไว้ได้สำหรับปิดสัมภาระด้านล่างกันกลิ่นได้หรือว่าจะวางของเล็กๆตรงนี้ได้อีก step หนึ่งนะคะ อันนี้ก็พูดตรงๆเราไม่ได้มาขายแต่คืออยากรีวิวคันนี้มากๆด้วยประสบการณ์ตรง เพราะว่าใช้ครอสอยู่เหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆ ผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับสบาย ไม่ได้ใหญ่เทอะทะอะไรขนาดนั้นนะคะ ถือว่าตอบโจทย์สำหรับครอบครัวขนาดกลางค่ะ หรือว่าใครที่ชอบขนสัมภาระไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปเนี่ย ตัวซีลยางซีลเดิมสีนะคะ สี Celestite Grey Metallic หรือสีเทาฟ้าเนี่ยสปอตเม็ดอาร์คอยู่ให้ครบเลยฝาท้ายเดิมแท้แน่นอนค่ะ คันนี้การันตีได้เลยภายใต้แบรนด์เพชรยนต์นะคะ ว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนัก ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนค่ะ หารถดีๆไว้ใช้งานสักคันนะคะ เป็นของขวัญตัวเองในช่วงปีใหม่ แน่นอนว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ รถยนต์มือสองที่นี่นะคะ เทียบเท่าป้ายแดงบางคันเลยคันนี้เนี่ยเลขไมล์ก็น้อยเช่นเดียวกัน อดใจรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวมิกกี้พาไปดูรายละเอียดของตัวรถเนี่ยโลโก้คอสอยู่ครบนะคะ ตัวคอสเนี่ยเข้ามาเป็นคอสจ๋าเลย ไฟท้ายก็มีโลโก้เขานะคะ ให้มาแบบไม่หวงของเลย ไฟท้าย Corolla Cross อันนี้ก็คือไฟเดิมแน่นอน ด้านบนนะคะ หลังคาไม่มีรอยแตกลายงานนะคะ เพราะรถนี้เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ เพิ่งผ่านการใช้งานมาไม่กี่ปียังอยู่ใน warranty ศูนย์อยู่นะคะสำหรับตัวคอสเองเนี่ยเขา warranty ศูนย์ให้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะคะ หรือไม่ก็เป็น ห้า ปีนั่นเองสำหรับคันนี้ยังอยู่ใน warranty เข้าศูนย์นะคะ เช็คระยะ หรือว่าทำการเช็คต่างๆเนี่ยฟรี ยี่สิบสี่ รายการ แล้วก็เรื่องเอ่อการดูแล maintenance คะเขายังอยู่ใน warranty อยู่นะสำหรับคันนี้ดูเบาะหลังต่อเลยค่ะพี่ๆสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ที่มิกกี้บอกว่าปรับพับ หกสิบ สี่สิบ ได้เนี่ยเดี๋ยวจะปรับให้ดูนะคะ แล้วก็มีระบบ ISOFIX นะสำหรับใส่คาร์ซีทมาให้นะคะ แล้วก็ห้องผู้โดยสารตอนหลังเนี่ย headroom กว้างขวางนะ ถ้าเทียบกันกับคู่แข่งของเขานะคะ เขาได้เปรียบในเรื่องของห้องผู้โดยสารตอนหลังที่กว้างขวาง แล้วก็ไม่ดูอึดอัดเทอะทะ legroom นั่งได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยอีก สองตำแหน่งนะคะ พร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ตรงนี้นะ แล้วก็เบาะด้านหน้าเป็นเบาะ bucket seat นะคะ เบาะทรงสปอร์ตมาแบบนี้ ด้านบน อันนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ หนึ่งจุดแปด สปอร์ต ด้านบนจะยังไม่ได้เป็นตัวกระจก panoramic glass นะคะ อันนี้ก็เนี่ยขนาดไม่ใช่ panoramic glass นะ ห้องผู้โดยสารตอนหลังกว้างขวางนะคะ ไม่ได้ดูทึทะ ไม่ได้ดูทึบเกินไปนะ เบาะสภาพสวยแบบไม่มีช้ำเลย ตัวเบาะนะคะ อันนี้ใครกังวลนะที่เป็นเป็นเบาะรูแบบนี้นะคะ ระบายความร้อนได้ดีนะคะ แล้วก็นั่งเนี่ยคืนสภาพฟองน้ำต่างๆ คือไม่มีรอยย่นใด ๆ เลย ที่วางแขนตรงกลางของเขา ก็ให้มาแบบนี้ ถ้านั่งมาสองคน มันไม่ได้ตกพับเบาะลงไปแบบนี้นะคะ เขาตั้งชันองศาแบบนี้ พิงแขนได้สบายวางแก้วได้อีกสองตำแหน่ง พร้อมกับตัวนี้ที่เป็นหมอนรองคอนะคะ ปรับได้แบบนี้สูงต่ำแบบนี้ปรับได้เลยนะคะ รถคันนี้ผ่อนเริ่มต้นนะคะพี่ๆอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น ราคาเต็มอดใจรอสักครู่มิกกี้ได้มาแล้ว ถ้าใครอยู่กันจนจบคลิปนะเดี๋ยวมิกกี้บอกให้ ตอนนี้ก็บอกราคาผ่อนเริ่มต้นก่อน แปดสิบสี่ งวดได้ยาวๆเลยค่ะ อยู่ที่เริ่มต้นนะ หมื่นสองพัน เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นี่มาถึงด้านหน้า ห้องผู้โดยสารตอนหน้านะคะ ในส่วนของคนขับ เบาะจะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์ทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นเบาะทรงสปอร์ตทรง bucket seat นะคะ สภาพเบาะเนี่ยปีกไม่ล้มฟองน้ำยังนุ่มฟูคืนสภาพเดิมอยู่ทำสปาเบาะอีกนิดนึงนะคะ ดูดีเหมือนใหม่ออกป้ายแดงแน่ ๆ เลยค่ะสำหรับคันนี้นะ โครงสร้างต่างๆ ก็การันตีได้แน่นอนแล้วฟิล์มนะคะ ติดเป็นฟิล์ม Hi-Kool เซรามิกไปด้วยอันนี้นี่ไม่ต้องไปเสียตังค์ติดฟิล์มเพิ่มนะคะคันนี้เนี่ยถ้าติดก็ฟิล์มก็เป็นหมื่นแล้วนะ อันนี้คือติดไปให้แล้วเลย แล้วตัวด้านข้างนะคะ จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปพร้อมกันกับตัวที่วางแขนเนี่ยเป็นวัสดุบุนุ่มนะคะ เป็นวัสดุหนัง พร้อมกับตัวแดชบอร์ดด้านข้างกระจกปรับไฟฟ้าไปทั้ง สี่ บานเป็นกระจกไฟฟ้าหมดเลย พร้อมกันกับระบบป้องกันการหนีบนะคะ มาให้ทั้ง สี่ บาน แล้วก็ตัว central lock ต่างๆ ปรับกระจกมองข้างได้จากแดชบอร์ดตรงแผงประตูด้านข้างนี่เลยค่ะ แล้วด้านล่างตรงนี้นะคะจะได้เป็นผ้ายางรองพื้นมา อันนี้อาจจะมอมแมมนิดนึง เพราะว่าต้องบอกก่อนนะมิกกี้เกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าคันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพนะคะพี่ๆผ้ายางมีมาให้หมดเลย พรมด้านล่างก็สะอาดสะอ้านนะคะ ช่วงล่างแน่นอนลอง test drive มาให้แล้ว ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะของตัว Cross เองเนี่ยว่าขับนุ่มนะคะ ช่วงล่างขับไกลสบายค่ะ แล้วก็หัวน็อตต่างๆ ให้ดูเลย ไม่มีรอยขันรอยไขรอยขยับเลยสติกเกอร์มอกยังอยู่ครบนะคะ โครงสร้างของเขาเนี่ยดูดีทีเดียวค่ะ อันนี้ก็คือก่อนปรับสภาพนะคะพี่ๆจริงๆอ่ะแค่เอาไปล้างอ่ะพร้อมตั้งขายแล้วนะ ด้านในคอนโซลของเขาจะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวมิกกี้พาไปสาธิตการใช้งาน ประมาณนึงเพราะว่าออปชันมาแน่นมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะ ราคาก็ดีงามมากๆ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่แค่ หมื่นสองพัน บาทนะคะ หัวน็อต ด้านหน้าตรงโครงสร้างเสาตัว A ตัว spot เม็ดอาร์คจนด้านใน ตรงนั้นไม่ใช่รอยบุบนะคะ นี่คือ spot เม็ดอาร์คของเขานะ มีมาให้นะคะ ซีลยางซีลเดิมเอาเล็บจิกเข้าไปจม สีสีเดิมแน่นอน สีเทาฟ้าเป็น signature ของเขานะคะ Celestite Grey Metallic อันนี้ก็เนี่ย ตัวเส้นสันสันเหลี่ยมต่างๆ ไม่มีผิดรูปเลยนะคะ คงเดิมเลยแล้วก็หัวน็อตต่างๆ จุด mark แต้มสี คิว ซี อะไรอย่างนี้ก็ยังมีอยู่นะเนี่ย หัวน็อตไม่มีรอยขันรอยไขเลย spot เม็ดอาร์คมีอยู่ครบนะคะ โครงสร้างแน่นอนการันตีให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำไม่เคยตีลังกามาอย่างแน่นอน มั่นใจได้เลยค่ะ แบรนด์เพชรยนต์เราไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะ รถยนต์มือสองซื้อที่นี่อุ่นใจแน่นอนให้มิกกี้ได้ดูแลนะคะ เหมือนได้ญาติกลับบ้านไปเลย มาถึงภายในกันต่อด้านบนนะคะ จะเป็นผ้าสักหลาดแบบนี้นะคะ บุมาเป็นสีดำอันนี้ก็อาจจะไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะเนี่ย นี่เลย เพราะว่าตอนนี้ก็ครึ้มๆแล้วนะคะ วันนี้วันคริสต์มาสนะ Merry Christmas พี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาดูไปเฉลิมฉลองกันที่ไหนก็ฝากด้วยนะคะ เฉลิมฉลองเผื่อด้วยละกันวันนี้วันทำงานของมิกกี้นะคะ ก็ดีใจมากๆเลยที่ได้ มารีวิวคันนี้ให้ดูนะคะ เป็นคนแรกนะ เพราะว่าด้วยประสบการณ์การใช้งานนะคะ โดยตรงของมิกกี้เนี่ย มิกกี้ชอบแล้วก็รักใน Cross มากๆเลยนะคะ ชอบมากเลย ใช้งานถือว่าไม่ใช้งานยุ่งยากนะ ตัวปุ่ม push start อยู่ทางด้านซ้ายมือของตัวรถ พร้อมกับกุญแจ อันนี้เป็นกุญแจ สอง ดอกแบบนี้นะคะ มีกุญแจสำรองมาให้เป็นกุญแจ Smart Keyless ทั้งคู่เลย แล้วก็เครื่องยนต์เขาเนี่ย ถือว่าเครื่องยนต์เขาเงียบมากๆเลยนะคะ ช่วงล่างนุ่มเป็นระบบ ที เอ็น จี เอ มาแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาต mute เสียงก่อนนะคะ หน้าจอของเขาจะเป็น pop-up ขึ้นมาแบบนี้นะคะ คอนโซลของเขาเนี่ย ได้มาแบบนี้เลยกว้างๆ แอร์ของเขาเป็นแอร์ออโต้นะคะ พร้อมระบบ nanoe กรองอากาศให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นนะคะ ภายในห้องผู้โดยสาร คอนโซลตรงกลางเนี่ยจะเป็นวัสดุ soft touch นะคะ บุนุ่มมาให้แบบนี้ ด้านบนนะคะจะเป็นวัสดุพลาสติกขึ้นรูป ตรงนี้เป็น soft touch มานะแอร์แบ็กได้ไปรอบคันเลย เจ็ด ใบนะคะ ความปลอดภัยมาให้ครบ มีทั้งระบบ วี เอส ซี อี บี ดี นะคะ ที อาร์ ซี ให้มาครบคันเลยค่ะ แล้วก็นี่เลยหน้าจอของเขานะคะ เป็นหน้าจอ pop-up ขึ้นมาขนาด สิบเอ็ด นิ้ว อันนี้ก็เปิดวิทยุอยู่ใช่ไหมคะ touch screen ได้ลื่นมือมากเลยนี่ แบบนี้เปิดฟังเพลงได้นะคะ หน้าจอของเขาเนี่ยมีทั้งบลูทูธวิทยุ ใช้ระบบสั่งการด้วยเสียงได้ รองรับ Apple CarPlay นะคะ มี Android Auto มาเชื่อมต่อระบบ T-Connect ได้ เชื่อมต่อ ยู เอส บี โทรศัพท์ได้นะคะ ตั้งค่าต่างๆ มีรูปใช้เว็บเบราว์เซอร์ Miracast ได้นะคะ การตั้งค่าต่างๆก็ เนี่ย touch screen ได้ ครบครันมาก ๆ เลยค่ะพี่ๆ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของทาง โตโยต้าเลยนะ อันนี้ก็อัปเกรดมาแล้ว แอร์ ปุ่มไฟฉุกเฉินนะคะ ระบบแอร์ออโต้ แล้วก็ช่องเก็บของตรงนี้ที่กว้างขวาง เอามาซ่อนใช้พื้นที่ได้ถือว่าใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าเลยค่ะ นี่ตัวกรอบเกียร์นะคะ จะเป็นสี piano black แบบนี้พร้อมกับเกียร์ที่เป็นเกียร์แถวตรงแบบนี้นะคะ หุ้มหนังมาแล้วก็วัสดุเนี่ยเป็น soft touch แบบนี้เป็นวัสดุหนังนะคะ เกียร์เล่นเป็นเกียร์ sequential shift ได้ แล้วก็ที่วางแขนตรงกลางเป็นวัสดุหนังบุนุ่มแบบนี้นะคะ เก็บของได้ แล้วก็มีช่องไฟนะคะ สิบสอง โวลต์อยู่ตรงนี้ให้ด้วย ใครสนใจนะคะ คันนี้เราซื้อเงินสดเข้ามานะคะ พี่ๆเล่มสำเนา มีให้ครบ เอกสารมีครบนะคะ โอนเล่มได้สบาย ไม่มีปัญหาในการเปลี่ยนผ่านเจ้าของใหม่แน่นอนค่ะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยวัสดุหนังทรงสปอร์ตกระชับมือแบบนี้พร้อมกับปุ่ม multifunction มาครบครัน สั่งการด้วยเสียงได้นะคะ ปรับหน้าจอต่างๆได้จากตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นี่ ปรับใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็ตัวนี้สำหรับปรับโหมดต่างๆนะคะ วิทยุเอ่ย เพิ่มลดเสียงนะคะ สั่งการด้วยเสียง ปุ่มโทรวาง แล้วก็หน้าจอพี่ๆค่ะ ไฮไลท์ของเขามาตรงนี้กันเลยค่ะ ขยับมาใกล้ๆเลย ถึงแล้วไฮไลท์ของเขานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูก่อน นี่ อ่า เลขไมล์ของเขานะคะอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นค่ะสำหรับ Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด รุ่นสปอร์ตนะคะ เครื่องยนต์เบนซินปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เลขไมล์ สามหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นค่ะ พร้อมกับหน้าจอนะคะที่เป็นมาตรวัดเรืองแสงแบบนี้ อันนี้ก็คือเปิดไฟสูงอยู่นะ อันนี้เราปิดไฟสูงแล้ว นี่ก้านปัดน้ำฝนนะคะ ปรับหน่วงเวลาได้ ระบบตั้งไฟต่างๆอย่างที่บอกนะคะ คันนี้เนี่ยเขาเป็นไฟอัตโนมัตินะ ไฟส่องสว่าง แล้วก็มีตัวปรับไฟตรงนี้นะคะพี่ๆ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกทีนึงละกัน แอร์นะคะ ช่องแอร์กว้างขวาง เย็นทั่วรอบคัน กระจกหน้าเป็น acoustic glass นะคะ กันเสียงกันลมได้ดี แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้สามารถไปติดเพิ่มเป็นกล้องได้นะคะ ไฟของเขาแล้วก็ตัวนี้แผงบังแดดนะคะ มาพร้อมกับไฟส่องแผนที่มาให้อีก กระจกมีให้สองตำแหน่งเลยนะคะ ซ้ายขวาตรงนี้ใช้งานได้เดิมๆปกติเลย คันนี้เนี่ยราคาเต็มนะคะ เคาะมาแล้วอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับ Cross คันนี้นะ ใครสนใจเบอร์ด้านล่างนะคะ รอรับสายพี่ๆอยู่นะ มิกกี้รอ standby อยู่ โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ สอง หก สอง เก้า ห้า นะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ ใครจะมาเป็นเจ้าของคันนี้มิกกี้รอรับสายอยู่นะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถปรับไฟสูงต่ำด้านหน้าได้นะคะ ปรับระดับไฟได้ถึง ห้า ระดับกันเลยทีเดียวสำหรับคันนี้ขับไกลสนุกนะคะ ห้องผู้โดยสารเขานั่งสบายทุกตอนเลยไม่ว่าจะเป็นตอนหน้าตอนหลัง เดี๋ยวจะไปพับเบาะให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไง ตัวนี้เนี่ยใช้งานไม่ยากเลยค่ะ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีครอบครัวขนาดกลางนะคะ โดยสารไปไหนไปกันเนี่ยพับเบาะลงมาแบบนี้นะคะ ขนของกว้างๆ ได้สบายๆเลย อันนี้ก็เดี๋ยวมิกกี้ไปเปิดด้านหลังให้ดูอีกทีเนี่ยไฟท้ายของเขานะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดนะสำหรับคันนี้อ่ะไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้เห็นไหม อันนี้เราเอาออกได้นะคะสำหรับตัวคานกั้นตรงนี้นะ สามารถดึงออกมาได้แบบนี้เลย ถ้าจะขนของกว้างๆนะคะเนี่ย มาเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือปรับพับให้ดูนะคะ ครึ่งหนึ่งครึ่งที่เป็น หกสิบ มาแบบนี้ขนของกว้างๆ ได้ยาวๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ โครงสร้างของด้านล่างพี่ๆอยากจะเช็คใช่ไหมตัวรุ่นใหม่ๆของทาง โตโยต้า เองเขาไม่มียางอะไหล่มาให้แล้วนะคะ แต่จะมีในชุดของตัวปั๊มลมนะคะ เครื่องมือแม่แรงอะไรแบบนี้มา มีมาให้อยู่ แล้วก็โครงสร้างด้านล่างแน่นอนว่าอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เปิดให้ดูหลังจากปรับสภาพอีกทีนึงละกัน จริงๆมันไม่มีอะไร แต่ว่าเปิดมือเดียวไม่ได้ มันไม่ถนัดนั่นเอง ช่วงล่างของเขาให้ดูเลยค่ะ พี่ๆค่ะ ช่วงล่างเขาเนี่ยปรับเปลี่ยนมาแล้วนะคะ ระบบ ที เอ็น จี เอ เข้าโค้งได้หนึบยิ่งขึ้น แล้วก็แรงบิดตัวนะคะ ลดลง แล้วก็ให้ความนุ่มหนุบมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ มิกกี้ขับไกล ขับใกล้ชอบมากๆเลยสำหรับคันนี้นะ ใครสนใจนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นสำหรับคอร์สคันนี้นะ ราคาเต็ม หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าออกป้ายแดงนะคะ รุ่นนี้ หนึ่งจุดแปด Sport จะอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ๆ แต่วันนี้ที่เพชรยนต์เอาไปเลยเลขไมล์ สามหมื่นสามพัน ให้ในราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตอนนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะ แล้วก็เลขไมล์น้อยแบบนี้เนี่ยหายากมากๆเลย การันตีคุณภาพได้อีกด้วยพี่ๆค่ะ รอช้าไม่ได้แล้วนะคันนี้ เดี๋ยวมิกกี้ขออนุญาตไปเปิดฝากระโปรงให้ดูนะคะ รอสักครู่ค่ะ ตอนนี้เปิดฝากระโปรงหน้าห้องเครื่องมาให้ดูแล้วนะคะ ถึงหัวใจหลักสำคัญของตัวรถแล้วนั่นก็คือเครื่องยนต์นั่นเอง ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ว่ารถคันนี้ทำไมไม่มีฝาครอบ ก็เป็นปกติของเขาเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วแบบนี้นะ แล้วก็ตอนนี้เครื่องยนต์เดินรอบอยู่นะคะมิกกี้สตาร์ทรถอยู่ ก็เดินรอบปกติเลยไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มให้เห็นเลยนะ หน้าตามันอาจจะมอมแมมนิดนึงนะคะ ต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้ล้างห้องเครื่อง แต่ว่าเรื่องแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องของเหลวเราดูแลให้หมดเลยนะคะ มาดูกันในส่วนของโครงสร้างกันต่อเลยค่ะ หัวน็อตตรงฝากระโปรงนะคะ ต้องเช็คกันอยู่แล้วนี่เลย ฝากระโปรงไม่มีรอยขยับนะคะ ไม่มีรอยขันรอยไขโลโก้โตโยต้ายังมีอยู่ครบนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวคดงอ มาถึงด้านข้างแก้มข้างด้านขวานะคะ สปอตเม็ดอาร์คโครงสร้างด้านในแบบนี้ชัดเจนเลยค่ะ แน่นอนการันตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่ารถไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำชนหนัก ไม่เคยโดนชนข้างมาอย่างแน่นอนเนี่ย รายละเอียดหัวน็อตลูกศรต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบ คานด้านข้างตรงนี้ ก็รายละเอียดชัดเจนแน่นอนไฟนะคะมิกกี้บอกแล้วว่าเป็นไฟเดิมตั้งแต่ออกจากป้ายแดงเลยนะคะ ไฟคู่หน้าก็ชัดเจนไม่มีแตกไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่มีรอยสะเก็ดหินนะคะ คานด้านหน้าของเขาเนี่ยช่วงล่างตรงนี้อันนี้เขาเก็บปิดงานเรียบร้อยไว้นะ แต่หัวน็อตดูได้เลยค่ะ ไม่มีรอยขันรอยไขรอยขยับเลย นี่ใครสนใจนะคะคันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นสำหรับการไม่ใช้เงินดาวน์ไม่ใช้เงินออกรถนะคะ ถ้าอยากจะผ่อนสบายกว่านั้นนะก็สามารถใช้เงินดาวน์โปะไปได้นะคะ ยาวๆได้ แปดสิบสี่ งวดเลยแถมไม่ต้องรอนานนะคะสำหรับคันนี้ แน่นอนเขาพิสูจน์ความอึดถึกทนแล้วก็ความยืนความยอดนิยมด้วยยอดขายของเขาอยู่แล้วนะคะคันนี้นะ นี่เลย สปอตเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยแน่นอน การันตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอน ฝากระโปรงเดิม ซีลยางเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้นะคะ จิกไปแล้วก็เล็บจมแบบนี้ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รุ่นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด สปอร์ต ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ยาง ยางได้เป็นยาง Bridgestone ปี ยี่สิบเอ็ด ไปด้วยนะ แล้วก็ช่วงล่างแน่นอนไม่มีปัญหานะคะ ไม่มีเครื่องสั่นเครื่องหลวม ไม่เคยตัดแต่งตัวรถมาด้วยเครื่องยนต์เดิมนะคะ วางเครื่องเดิมมา ตั้งแต่ออกจากป้ายแดงเลยผ่อนเริ่มต้น หมื่นสองพัน สำหรับ Cross คันนี้นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจมิกกี้รอรับสายอยู่นะ เดี๋ยวมารอดูเจ้าของถัดไปของคันนี้ เดี๋ยวมิกกี้จะอัปเดตให้ดูนะคะ ใครสนใจนะ ติดต่อมาที่มิกกี้ เข้ามาหามิกกี้ที่เพชรยนต์ได้เลย ไม่มีผิดหวัง แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่ามีคันเดียวเท่านั้นนะคะ ตอนนี้สำหรับ Cross ที่การันตีโครงสร้างได้ว่าไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำชนหนักมา แล้วก็ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของเพชรยนต์ในการเข้าตั้งขายเนี่ยมีอยู่คันเดียวเท่านั้น เดี๋ยวจะมีมาอีกเรื่อยๆแน่นอนค่ะ แต่จะไม่น้อยอย่างนี้หรือเปล่า จะสวยแบบนี้หรือเปล่านะคะ ก็รอชมคลิปถัดๆไปของมิกกี้นะ เอามาฝากเรื่อยๆแน่นอนค่ะ แต่ใครจะเป็นเจ้าของคันนี้ ยังไงเดี๋ยวมิกกี้รอรับสายหลังจบคลิปนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะ Merry Christmas พี่ๆทุกคนนะคะ ขอให้วันหยุดหลังปีใหม่นี้นะคะ เที่ยวกันสนุกขับขี่ปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่ๆวันนี้เดี๋ยวมิกกี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ